สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็กำลังเล่นอ่า Saints Row The Third นะครับ มาป่วนเมืองกันดีกว่า ฮูดนะครับทำท่าแปลกๆต่อยเป้าแม่งเลย กระทืบตาย มาทำอะไรกลางเมืองวะเนี่ย ฮะ ชุลมุนใหญ่เลย อืม ไป ไป วิ่งหนี วิ่งหนี เดี๋ยวเจอ ใครวิ่งหนีมีตายครับ ขับรถเหรอ ตาย ไม่พลาดเนี่ย เอ้ย อืม ยิงไม่ค่อยโดนเลย ต้องวิ่งไล่ล่า
I like meeting new people.
คานอยู่นั่นน่ะ ตายซะ เวน เตะขาล้มแล้วศอกอย่างเท่ครับ อืม ชอบท่านี้ว่าแม่งเท่ดิ ก็ผมก็อย่างเงี้ยครับ ไล่ฆ่าอย่างเดียว เมื่อกี้อะไรอะไรจะชนเหรอ เจอซะหน่อย โอเค มันตายแล้วครับ ไปไวๆอะไรให้เราอ่ะ อืม อืม ปล่อยเป้าเข้าตี้มา เอ้ย ใครยิงใครมีอะไรมีเรื่องเหรอตำรวจ อุ้ย อือหือ นั่งไปไหนแล้ววะ มันอยู่นู่นดีกว่า โอ้ พลาด แหมยิงช้าไปหน่อย มาหาเรื่องตำรวจต่อครับ อืม
That has to be embarrassing.
กระโดดต่อยซะ มอไซค์เหรอ ไปป่วนดีกว่า สอนได้ด้วย โอ้ เยี่ยม ปิดวิทยุก่อน โอ้ย อืม โอ้ ขับยิง อย่างโหดครับผม ระหว่างนี้เราก็ปาระเบิด <laughs> รวมความมหาบรรลัยอยู่ในเมาคนเดียวนะครับ เฮ้ย ติดเจ็ตได้ด้วย โอ้ มันจะขับมาทางเดิม โอ้ ปิว โอ้ มาระบายกำแพงเนี่ย ไม่รู้จะระบายใครดี เฮ้ย ประตู ตกใจนึกว่าปิดได้ด้านเดียว ตำรวจ ตำรวจ อืม เรียบร้อย ตาย เออ หมอบลงไป Down the ground เอ้ย ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เพเดนะแหม่โทร ที่นี่ไร้ความปราณี เพราะที่นี่ก็คือ ส Steelport เฮียอะไรไม่รู้ผมไม่รู้ จำไม่ได้ ลืม <laughs> นะครับ ก็ รู้แค่ว่าผมมาที่นี่เพื่อฆ่า ฆ่าอย่างเดียว Electric Grenade ดีกว่านะครับ ว้าย โทษ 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 อ่า ฟ้าใส่ตี้ ตายไหม เอ้ย เหมือนเห็นสไนนะครับ เดี๋ยวดูสิ อ๋อ อยู่โน่นนี่ อย่างนี้ต้องเจอของหนักนะครับ อืม เรียบร้อย แอร์ขับคิวแม็กเลย เดี๋ยวเจอท่าต่อยหำนะครับ อืม นั่นแหละ หน้าเขียวไป ต่อย เตะตูดแล้วก็ต่อยหำ อุ้ย หน่วยเวนตราย เฮ้ย โฮมี่ โฮมี่ล้ม นั่นขนมปังวะครับ โฮมี่ ทุย ไม่ใช่ละ อุ้ย อืม ปิวเลย กระทืบ กระทืบ ไล่เตะ หยิบโล่มาใช้ได้ครับ จริงๆแล้วโฮมี่แล้วเพื่อนนะครับ ไม่ใช่ขนมปัง <laughs> เรายอมไม่ได้ เพื่อนของเรากำลังถูกกำจัด เอาละ นี่ดีกว่า โชว์ skill ดาบ อืม เอาโฮมี่ล้มอีกแล้ว โอ้ย แม่งล้มบ่อยจังวะ โอ้ เก็บไอ้ฮะเหี้ยนี่ก่อนแล้วกัน มันก็เสือกจังเลย ไป ไกลๆ เข้าข้างหลัง ผมไม่ใช่เกย์นะครับแหม่ มา โดรถเดี๋ยว รถโคตรเก่าไม่เอา ขี้เกียจ อืม เอ้า ยิงแล้วไม่ตายด้วย ยิงหัว ไอ้นี่คนเหล็กอะเนี่ย แหม โฮมี่สัตว์ ต่อยหำเนี่ย ก็นะครับ แหม โอ้ย รถถัง เนี่ยที่รอมานาน เอ้ย ลบโฮมี่กู เละเป็นขนมปัง พอเลยครับ เตะได้ อืม เราเล่นเป็นสไนด์ดีกว่า ต้องมานั่งรีไว้โฮมี่ให้นะ อืม โคตรเซ็ง อ้าว บั๊ก ตกใจนึกว่าบั๊กแบบติดนะครับ อะไรใคร พอหรือ พออยู่ไหน อืม โฮมี่กูเนาะ สร้างความรำคาญให้ โฮมี่ อยากลองสอยปะเนี่ย บนฮออ่ะ มีใครให้สอยเนี่ย อ๋อ ไม่ ไม่ใช่ฮอที่คนยิงนี่อ่ะ รอแม่ง บึ้ม ตายซะ โฮมี่มึงเนาะ โอ้ย หนี หนีตำรวจดีกว่า แล้วตอนนี้ผมก็หนีจากตำรวจมาได้นะครับ แต่ว่าหนีมาด้วยความตาย <laughs> แน่นอนว่าโฮมี่ผมทั้งสามคนก็ตายไปด้วย ไม่รู้ตายป่ะครับ แต่เขาเขาก็หายไปฮะ <laughs> อะไร โอ้ร้องโอดโอยมาก อืม <laughs> อย่างเท่อะนักแรปหรือเป็นดีเจเนี่ย โอ้โห <laughs> พอเถอะไปดีกว่า นะครับ สปาวรถดีกว่าครับ แอตทราซิโอเน่ รถชอบมาก คันนี้ เอาเสือกใช้ไม่ได้อีก คาร์เดลิเวอรี่ แล้วบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ย โทษ บ้านนะครับ ไม่ใช่ช้าง เล่นมุกเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ไม่มีแล้วคุณตำรวจแค่คนต่อยกำแพงเฉยๆ เฮ้ย มาเอาแอตทราซิโอเน่ไปขับไปบ้านใหญ่กันดีกว่า อ๋อ แล้วมันเด้งเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ได้สักที อืม คราวนี้ผมได้แต่งมากับมือเรียบร้อยครับ แต่งด้วยมือ โอ้ มาถึงก็โดนชนเลย อ๋อ ไร้ร่องรอยครับ อื้อหือ เป็นอะไรที่โคตรเท่ อย่างที่เห็นนะครับ ผมขับรถไม่เก่งฮะ ขับได้แบบกวาดชาวบ้านมั่วฮะ เน้น hardcore รุนแรง ตูม ไม่สนใจสภาพรถตัวเองครับ อืม
Oh, goodness gracious me, is it that time of day already?
โอ้
Calling me out. Put on your magic helmet, stir up a
เลยเอ้า ถือว่ามันไปทางไหนกันแน่ โอ้
Is simply
โคตรงงเลยกับระบบ จี พี เอส วันนี้พยายามจะขับรถเป็นคนดีครับ จะไม่กวาดถนน เฮ้ย อดใจไม่ได้ป่ะ <laughs> ขับรถได้แบบ ถ้าอยู่ประเทศไทยเขาคงแบบ ลุมด่าพ่อไปแล้ว นะครับ ว่าจะมาเหินเวหานะครับ ไอ้เหี้ย ฟัก ฟัก โอ้ รถ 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 รถยังรอดด้วย นี่
Someone had better buy me a drink.
ชิบหายแล้ว โลมาแล้ว ตำรวจ เฮ้ย พอ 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 จี พี เอส shortcut shortcut นะครับ ขอโทษ ขอโทษ ขออภัยฮะ ลืมปิด อืม ดีละ ปิดละ เอารถเข้าการาจกันนะครับ อุ้ย แรงจัด เฮ้ย ทำไมมันมืด อ๋อ มาเซฟรถเรียบร้อยครับ ไปขึ้นบ้านกันดีกว่า Open the door Go to the penthouse ถึงแล้วครับ penthouse ครับ แหม ก็นะฮะ มีอะไรตั้งอยู่เนี่ย ต่อยได้ไหม อุ้ย ไม่ล้มด้วย ถึงเป็นพลังของเซนเนี่ยนะ โอ้โห ห้องอาบน้ำ โคตรหรู แหม สุดยอด เออ เรามาแต่งตัวเนี่ยครับ ถึงนี่จะเป็นเกม Saints Row แต่เราก็แต่งตัวได้ Asset Clip Wardrobe เออ นี่กว่า นี่ดูแนวดิ หายหูฟัง นะครับ โอ้ย บาร์ บาร์เลือกได้ด้วย โอ้ ไม่มีบาร์ มีอยู่ อืม แต่ละชุด โอ้ โอ้ ให้มันเข้าหูฟังหาสักอันนึง ก็นะครับ เลือกไม่ถูกจริงๆ เฮ้ย นี่เข้าท่าเข้าท่า แล้วก็ ขออภัยครับ ที่ไม่ได้ต่อเนื่องก็ เนื่องจากว่า มีนกและมีหนูอะไรอยู่บนเพดานใช่ไหมผมเลยไปกระทุ้งเรียบร้อยครับ มาต่อ อืม แบ็คแพ็คไม่ต้องมีก็ได้ครับ เฮ้ย มาดูส่วนล่างดีกว่า กางเกงไม่เข้าเลย underwear โธ่ไม่ใช่ละ หาอะไรมันแนวแนวใส่ให้นิดดีกว่า สีม่วงอะ ไม่มีอะไรถูกใจเลย โอ้ พวกชุดออกกำลังกายเอง <laughs> รองเท้าครับ รองเท้าต้องแบบ ส้นสูง ใช่ไหมเนี่ย ริสข้อมือ อืม ใส่ในนาฬิกาดีกว่า บีบูบราเซ่ ครับ มือ ไม่ต้องใส่แล้วนะ โอเค แล้วตอนนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว โอ้โห แนวมากครับ ทรงผมโบราณไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราจะมา เกรียนในบ้านเราเองครับ ไล่ฆ่าแก๊งนั่นเอง อ้าวโห อืม เรียบร้อยครับ ศพหนึ่ง ไอ้นี่มึง มึง มึง มึงทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ คุยโทรศัพท์ อืม เอาวืด วืดสองครั้ง ไม่ใช่แล้ว สาม โอ้ นี่นี่ไปสักอะไรมาเนี่ย สุดท้ายก็ไม่รอด ตายจนได้นะครับ โว้ ฮะ บ้า มึงยืนคนเดียวมึงยิ้มอ่ะ โอ้ บ้างี้ไปเกิดใหม่แล้วไป ยังไงคุยโทรศัพท์วันๆไม่ได้คุยโทรศัพท์ไงคนบ้านเนี้ย เอาอีกเวนนี่โทรศัพท์อีกแล้ว นี่คุณเป็นโรคส่วนตัวครับ คุณถึงนิ่งอ่ะ อ๋อ ไม่ตาย อ๋อ มีไม้ใหม่อีกตัวหนึ่ง สูบบุหรี่ ชิลจังนะ ไม่ใช่บ้านบ๊อบมาให้ อืม ไม่ต้องมาสูบบุหรี่อะไรแถวนี้ เฮ้ย โทษครับ บ๊อบมาเล่เขาดังเรื่องกัญชา อุ้ย มาใหม่อีกแล้ว อืม นี่ไปจ้างแก๊งมาจากไหนวะเนี่ย คนแม่งเยอะอะไรขนาดนี้ อืม มีปัญหา มีปัญหา เป็นศัตรูแล้วก็ต้องตาย เออ วืด วืด เอาเราวืดได้ด้วยวะเนี่ย แว่นหลุด แว่นหลุดมึงเห็นไหม กลับไปใส่แว่นมาใหม่ไป เรียบร้อยหนึ่งศพ มาทำเหี้ยอะไรที่บ้านตัวเองวะเนี่ย โอ้ ไปเที่ยวดีกว่า ไอ้ สวัสดีครับ สวัสดี เอ้า สวัสดี สวัสดี นี่ นี่อะไรเนี่ย มาองมาไออะไร เดี๋ยวเป็นโรคไป
Always feels good to kick ass.
ตาย เอาตำรวจนะครับ โอ้ ผมขอโทษคุณตำรวจ ผมช่วยส่งคุณกลับบ้านไปหาลูกเมีย เรียบร้อย ขวางยัง ขวางใช่ไหม ตาย โอ้ ผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย ดูไม่ออกเลย กลัวเหรอครับ ไม่ต้องกลัวหรอกคนอย่างผมนะ อืม ยังไงก็ตาย นะฮะ ก็เราจะมาเล่นสายแท้งนะครับ อือหือ เฮ้ย โอ้โห เขาโหด ต้องกระโดดทุบ อืม กระโดดข้ามหัวแล้วฟาดหน้า เท่มาก โอ้โห นี่ นี่ นี่คุณไม่สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยเหรอ บ่นเหี้ยอะไร บ่นเหี้ยอะไร อืมตาย
The Saints roll everywhere.
น่ารำคาญนะครับ เอ้ย ใครยิง โอ้ ใจกล้าครับ เจอผมเนี่ย อะไร กระโดดฟาดหน้า ตาย ไฟ ไฟ อืม ก็นะครับ มาปลดปล่อยความเกรียน ในโลกนี้ เข้าตีแล้วเลย ไอ้เวรนั่นมา ไอ้กระป๋องโค้ก ไอ้ขวดโค้กครับ โค้กอะไรอะ โค้กคือของเครื่องดื่มหรือโค้กมวย อืม เตะเป้าแม่ง นี่อะไรอะ ระแวงเหรอ ระแวงก็ตายได้ อย่าลืม อย่าลืม นี่นี่นี่ คุณ คุณเป็นใครครับ
Awesome, baby.
นี่ มา มา
Awesome, baby.
อุตส่าห์คุยด้วย ยิงเหรอ ยิงเหรอ ฮะ แค่นี้ยิงใช่ไหม ฮะ เฮ้ย ยิงนักเหรอ อืม เฮ้ยบุรุษไปรษณีย์เอ้ยไม่ใช่ตำรวจนะ รถน่าสนใจเอาไป save ดีกว่า ไม่รู้ save save แล้วจะได้อะไรแต่ก็อยาก save อยู่ดี มันก็ยิงไง dismiss party นะ dismiss ไม่ได้อีกโว้ ผมมีความสามารถที่ขาดตกบกพร่องตรงไหนครับ คือ dismiss party ไม่ได้ คือเข้าใจว่าเสียงยิงแม่งน่ารำคาญ โอ้เอ้ยรถไม่ ไม่เอาเพลงแม่งเสือกค้างอีกโว้ โอเค add แล้วครับเคนชิน add to garage
Sure beats dancing.
ดูสิ มันจะทำ customize กับเคนชินได้ป่ะครับไม่แน่ใจว่าได้ไหม นะครับ ไม่ได้ customize ไม่ได้ฮะ เนี่ยน่าเสียดายเนี่ยโอ้ย ทอส customize ได้มันลองดูดีกว่า มี roof ไหมโอ้ยเปิดประทุนได้ไหม อยากชอบรถเปิดประทุนมากโอ้ยได้ด้วยเนี่ยสุดยอด ข้างหลังนะครับ bumper side skirt อืมนี่ดีกว่าแนวดิ กว่าไฟ ไฟท้ายนี่ดีกว่า อืมท่อ ท่อแบบนี้ นะครับ แล้วก็อ่าอะไรเนี่ย decal มีอะไรเปลี่ยนแปลง อืม front bumper เออไม่สวยเลย ต้องไปต้องมาดูเหมือน อีโวนั่นน่ะ อืมสปอยเลอร์นักสปอยทุยไม่ใช่ นะครับ ก็เปลี่ยนสี หมดแล้วถ้าแป๊ดแป๊ดก็สีแดงฮะ อันนี้เราเปลี่ยนครับ สีน้ำเงินยังไม่ชอบอ่ะชอบสีชมพูทุย ไม่ใช่แล้ว นะครับสีขาวเท่ๆฮะ เพร์ล ดีกว่า วิว นี่ดีกว่าเปลี่ยนแม็กอะ ความใหญ่ของล้อเอาใหญ่ๆไว้ ความลึกความลึกเอาลึกสุดเลย แล้วก็สไตล์ของแม็กเอาเป็นสปอร์ต Purchase Accept Back อืมอยู่ไหนวะแต่งไว้ตรงไหนวะเนี่ย อืม เอออยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเจอละทอช นี่อู้อย่างเท่วันนี้เราจะไปเหินเวหาบนสะพานนะครับ เต็มที่อัดในโตอะ ขึ้นไปเลย เอ้า ติดหายเลย วู้ <laughs> สุดยอด มันก็ไม่แรงนะครับ ก็ไม่อาจเอ่ยว่าสุดยอดอย่างเต็มที่ เดี๋ยวรู้ไอ้รถเวนนั่นมันระเบิด มันจะไม่รอด นั่นแหละ เรียบร้อย อาจจะตายคารถไม่ตายอะแถม แม่งสุกโดนเอง ก็ต้องขออภัยนะครับ พอดีเมื่อกี้คอมดับ แย่มาก <laughs> รู้สึกเสียใจนะครับ ก็ไปปล้นรถ
That has to be embarrassing.
เสียบิดมาก
It was nothing.
ตำรวจ โอ้ย ลืมเห็นเลย สวัสดีครับคุณตำรวจ เจอหน่อยเป็นไง สองสาม ทำตัวในสองนี้กันดี เอาไอเวนมาตรงนี้เมื่อกี้หายไปไหน เอ้ย เกิดการชุลมุนต้องปราบปราม ปราบปราม ปราบปรามให้หมด อืม นั่นแหละ เจอศอก เดี๋ยว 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 เดี๋ยวรู้เลยครับ สตีล Steelport Police นะฮะ ก็ถูกแล้วมานี้ ชื่อ Steelport อืม โอ้ย ช่วงดากทีเดียวตายฮะ มหัศจรรย์มาก ถือ ถือ Assault Rifle นี่มันจะทำอะไรอ่ะ โอ้ แค่เหยียบขาก็ตายแล้ว อะไรวะนะ อืม อืม ไม่สมเป็นตำรวจ Steelport เลยนะ Steel ครับ ขออภัย ไม่ใช่ Steel โถ ดูดิ ปีนได้ไหม เฮ้ย อยากปีนอะ เฮ้ย โอ้โห อันนี้กระโดดข้ามเลยเลยครับ เฮ้ย sniper แล้วผมจะมาลองว่ามันสอยได้เปล่า สไน หน้า sniper นี่ก็ต้อง sniper กลับสิไม่รักษาไว้ดับสักทีวะ ก็รู้สึกเซ็งๆนิดหน่อยนะครับ กับตำรวจเมือง Steelport ก็ครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะ เดี๋ยวไปหาอะไรมันน่าระทึกใจที่จุดแปลกประหลาดที่ผมพลาดไปก็ ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Awesome, baby.